ภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี จากนั้นเวลา 22:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถึงยังพระที่นั่งทรงธรรมพระเมรุท้องสนามหลวง แล้วเสด็จขึ้นพระเมรุ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี แล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงวางดอกไม้จันทน์เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับ ในการนี้กรมศิลปากรได้จัดการแสดงโขนหน้าไฟเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอย เมื่อเจ้าพนักงานปฏิบัติการถวายพระเพลิงพระศพเสร็จสิ้นแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จขึ้นพระเมรุทรงทอดผ้าไตรที่พระจิตกาธาน พระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ ขณะเดียวกันตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ได้จัดมหรสพสมโภชออกพระเมรุ ณ บริเวณท้องสนามหลวง มีการจัดแสดงมหรสพต่างๆ รวม3 เวที ที่ด้านสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า มีการแสดงหนังใหญ่ และการแสดงโขนรามเกียรติ์ตอนนางลอย ด้านศาลฎีกาแสดงหุ่นกระบอกเรื่องพระอภัยมณี การแสดงละครบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 เรื่องศกุนตลา และการแสดงละครนอกเรื่องสังทอง และที่ด้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีการแสดงดนตรีของหน่วยงานต่างๆ ทั้งกรมประชาสัมพันธ์ คณะซียูแบนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจากสถาบันสันติราษฎร์บริหารธุรกิจในพระอุปถัมภ์เป็นต้น สมเด็จพระ